นี่แน่สวยครับอ้าวเรียบ นี่คือเรียบ เรียบฝังอู้ฝังอู้ฝัง อ่านี่คือการขึ้นดาวม่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของไอจูครับคุณผู้ชม สวยครับ สวยมาก สวย ปาด จบสกอร์นี่คือความโหดเหี้ยมกระเทียมพริกไทยของสายฟรีขยี้ใจครับคุณผู้ชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับนี่เข้าสู่สายฟรีขยี้ใจ อี พี ที่ห้าความเดิมตอนที่แล้วเราได้ขึ้น rank มาสู่ Sup Challenger นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าซุปชาโดยนักเตะชุดนี้นะครับพาเราขยี้ใจขึ้นมา อี พี ที่แล้วเราทำเป็น full เชลซีไง อี พี นี้เราก็จะ มาเปิดของรางวัลที่เราได้นี่เห็นไหม rank Super Challenger นะครับนี่คือความหวังของหมู่บ้าน ว่าเราจะได้เสริมทีมต่อไปไหมหรือว่า เราจะเก็บเงินไว้แล้วก็ไปเสริมทีเดียวนะฮะเออเดี๋ยวขออนุญาตรับของรางวัลก่อนนะฮะ เอส วี พี ก็ไม่มีหมดไปแล้ว นะครับไม่เป็นไร นะครับสายฟรีขยี้ใจจะอยู่ได้ เมื่อ เราได้ลุ้น นะฮะได้ลุ้น ไอ้นี่แหละการ์ดแห่งความหวังนะครับขออนุญาตเปิดก่อน ขออนุญาตเปิดก่อนใบนี้ นะครับผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตดูเด็นี่ไงเห็นไหมเราอยู่ได้เพราะอย่างนี้ ทุก อี พี เราได้เสริมทีมเพราะอย่างนี้ไง ใช่ไหมเราก็ไล่เปิดไปก่อนพวกนี้นะครับ มัน เป็นของที่เราควรจะนะฮะขออนุญาตเปิดแพ็คเงินด้วยนะครับขึ้น Sup Challenger มาก็จะได้ประมาณ ห้าหมื่น เอ็ม นะ ก็เยอะนะ สำหรับสายฟรีคือเยอะนะเออมันก็คือวิธีการหา นะครับนี่เห็นไหมได้มา ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ในส่วนต่อไปผมมาเปิดโค้ดก่อนอยากได้โค้ดดีๆเหมือนกันนะครับโค้ดเลเวลเจ็ดด้วยนะประเด็นน่ะ เออ เออ ไม่ได้อะไรเลย นะฮะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนี่ครับ นี่คือการ์ดไฮไลท์ไฮใจของเรา การ์ดไฮไลท์ไฮใจ ไฮชไมไฮไลท์ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด การันตีบวกห้า เช่นเคยครับขอไม่เป็นจอห์นบาน ไม่เป็นแอดลี่ยัง ไม่เป็นโซชาไม่เป็นซูเคอร์ ขอ ให้สายฟรีใจดีกับเรา ขอมีไฟพุ่งก็ดีใจนะโอ้ โอ้โห ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเราก็มาอย่างนี้อะอะเราไม่ได้ตัวอะไรหรอกนะครับ ผมว่า ผมว่าเราไม่น่าจะได้เสริมทีมด้วยซ้ำนะ อี พี เนี้ยดูทรงแล้ว นะครับไม่น่าจะได้เสริมนะ มีงบเท่าไหร่อ่ะเก้า เก้าหมื่นกว่า เอ็ม ถึงแสนไหม ถ้าถึงแสนก็ ยังไงดีอ่ะผมคิดอยู่ว่า จะเสริมดีไหมถ้าเสริมทีละแสนมันทีมมันก็จะไม่ค่อยขยับไปไหนอะเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นผมผมมองว่า เราอาจจะใช้ผู้เล่นเซตเดิมนี่แหละ นะครับ ในการขึ้น ไปสู่แรงดาวม่วงและต่อไปด้วยดาวดำนะครับ คุณผู้ชมครับไหนๆเราก็ก็เปิดการ์ดได้นู่นได้นี่มาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปท่องตลาดสักครู่หนึ่งว่ามันพอจะเสริมตัวไหนได้บ้างเดี๋ยวถ้าทีมครบแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าตาทีมนะครับผม คุณผู้ชมครับหลังจากที่จูไปดูราคานักเตะในตลาดมาแล้วนะครับก็คิดว่าไม่ได้เสริมใคร นะครับอาจจะยังไม่ได้เสริมใครแล้วกันนะครับก็คงจะใช้ผู้เล่นเซตนี้แหละนะครับเพื่อที่จะ ขึ้นไปสู่แรงดาวม่วงแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว JuJiJa จะพาไปดูกันว่า ฟู สายฟรีขยี้ใจ จะสามารถ ก้าวขึ้นไปสู่ดาวม่วงได้หรือไม่ ไปดูกันเลย สวย ไปแล้วครับตอเลสต่อใจต่อชมัยตอเลส ตอเลสโอ้โหอ้าวเข้าบอลหลวมงี้โดนเด็ โดนเด็เข้าบอลหลวมงี้โดนผมเด็ นี่คือการเข้าบอลหลวม โอ้ โอ้โหไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวบอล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  โอเคโอเคโอเคสวยมากเก่งมาก เก่งที่สุดดูดิเตอร์ลิงผมอะดูเตอร์ลิงผมเอาดิ ดูตอเลสผมเอาให้ครับคุณผู้ชมทางบ้าน ไป มูดิก สวย สวย สวยมากเฟอร์เดอร์ตอเลสเอาให้ในที่สุดมันก็คมในเวลาที่เราต้องการ เมื่อกี้เราหลุดไปแล้วว่ะแล้วผมไปกดเบียดไงแม่งเลยเสียจังหวะเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร reset เกมใหม่ <coughs> ไว้มีปัจจัยเดี๋ยวผมดูให้ขอบคุณมากครับยินดีนะยินดี อ้าวเฮ้ย สวยงามสวยงามจามจุลีสวยงามจามจุลีปาดพุ่งพุ่งผักบุ้งไฟแดงนี่ไงครับนี่คือการปาดพุ่งพุ่งผักบุ้งไฟแดง นี่แน่สวยครับอ้าวเรียบ นี่คือเรียบ เรียบฝังอู้ฝังอู้ฝัง อ่านี่คือการขึ้นดาวม่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของไอจูครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับในที่สุดสายฟรีขยี้ใจของไอจูก็ขึ้นมาดาวม่วงแล้วดูสิ คุณผู้ชมครับในที่สุดสายฟรีเราก็มาสู่แรงแชมเปี้ยนแล้วหรือว่าแรงดาวม่วงนะครับต่อไปคือดาวดำ นะครับวินาทีนี้จุจะพามาดูความคุ้มค่านะครับนี่ของกล่องนะครับเลื่อนขั้นดาวม่วงนะครับหรือว่าแรงแชมเปี้ยนนั่นเอง นะครับจูจะเปิดให้ดู นะครับจูจะเปิดให้ดูว่า ความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกินกล่องแก้วเนี่ยหูได้เอ็มหกหมื่นอ่ะ หูยของดีอยู่ นะครับเออเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเราจะได้เสริมทีมไหม ขอมีไฟพุ่งๆ จุก็ดีใจ นะครับไม่เอาไฟเย็นนะเอาไฟแบบว่าไฟพุ่งๆอ่ะ เออไฟพุ่งๆนะครับ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูอืม ก่อนจะไปดาวดำโอ้โห โอ้โห นั่นแหละฮะคุณผู้ชมหลังจากเปิดได้กัตตูโซ่ผมคงไม่เสริมใครแล้วนะครับจะลุยต่อด้วยนักเตะเซตนี้แหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า JuJiJa จะสามารถขึ้นดาวดำไปได้หรือเปล่า สวย สวยครับ สวยมาก สวย ปาด จบสกอร์นี่คือความโหดเหี้ยมกระเทียมพริกไทยของสายฟรีขยี้ใจครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับในที่สุดสายฟรีของเราก็มาถึงดาวดำเป็นที่เรียบร้อยหลังจากผมเปิดการ์ดไอคอนไปแล้ว ผมเล่นแมตช์เดียวครับคุณผู้ชมไปฟุกชนะมาขึ้นดาวดำเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม มด้วยนักเตะเซตนี้ นะครับมูลค่าทีม สามแสน นะครับเราปั้นมาอย่างยาวนานนี่ใช้คำว่าอย่างยาวนานนะครับก็ปั้นมาเรื่อยๆนะครับมีงบที่ยังไม่ได้เสริมอีก หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับกับของรางวัลที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับอ่ะงั้นขออนุญาตไปเปิดให้คนดูได้ดูเลยละกันนะครับว่า JuJiJa จะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับ สำหรับอันนี้กล่องที่ดีที่สุด ของรางวัลแรงกิ้งคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวจูจะเปิดให้ดูอืม นะครับถ้าใครถามว่า ไอ ดี นี้ผมจะเอาไปทำอะไรผมไม่ทำอะไรนะ ผมจะเอามาแจกคนดูนะครับจะมาแจก member คนที่เป็นสมาชิกช่องนะครับก็มาสุ่มวงล้อให้ทุกคนได้ ได้ลุ้นกันนะครับอย่างน้อยก็เอาไปเล่นนะครับหรือว่าจะเอาไปทำทีมต่อก็แล้วแต่นะครับผมก็ ถือว่าขึ้นโครงมาให้แล้วนะครับก็ถ้า ถ้าอยากโบ๊ะบะอ้า หุย เอ้ย ใคร โอ้โหรุดฟันนิดอ่ะ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เป็นของรางวัลที่เราได้มาจากแรงท็อปเซิร์ฟนะครับก็ได้ตัวแสนอยู่ก็ถือว่าดีใจ นะครับคนดูผมก็จะเอา ไอ ดี นี้มาแจกนะครับก็ถือว่าปิดซีซั่นสายฟรีที่ EP ห้า แล้วกันนะครับก็มี ห้า อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้า ปิดฉากที่ ห้า อี พี ขึ้นมาดาวดำเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ติดตามสายฟรีขยี้ใจของผมที่มาถึงดาวดำเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสายฟรีอีกยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ